ซีพีแรมจับมือมีเดียอาร์ตมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเดินหน้าเปิดโครงการการประกวดคลิปวิดีโอคนรุ่นใหม่ไร้ Food Waste ปีที่ 3 สร้างความตระหนักรู้ลดความสูญเปล่าทางอาหาร ยังคงดำเนินการโครงการดีๆอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดบริษัทซีพีแรมจำกัดร่วมกับสาขาวิชามีเดียอาร์ตมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี เปิดตัวโครงการการประกวดคลิปวิดีโอคนรุ่นใหม่ไร้ Food Waste ปีที่ 3 ค่ะ เชิญชวนนักเรียนนักศึกษาค่ะมาร่วมเปิดไอเดียสร้างสรรค์ผ่านคลิปวิดีโอ 3 นาที โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายวิเศษวิสิทธิ์วินยูกรรมการผู้จัดการบริษัทซีพีแรมจำกัด และผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเลี้ยงแก้วนาพันธ์ประธานสาขาวิชามีเดียอาร์ตมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ โดยซีพีแรมค่ะได้ดำเนินการลด food loss ค่ะในองค์กรอย่างต่อเนื่อง และยังส่งเสริม food waste ค่ะในกลุ่มผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน โดยการดำเนินโครงการประกวดคลิปวิดีโอคนรุ่นใหม่ไร้ Food Waste ค่ะจึงเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้ตระหนักถึงความสูญเปล่าทางด้านอาหารค่ะ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตค่ะสำหรับนักศึกษาที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวด สามารถส่งกันมาได้ค่ะ โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 360,000 บาทค่ะ พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ โดยติดตามรายละเอียดค่ะได้ที่ Facebook Food Waste Clip Contest ค่ะ
ในนามของบริษัท ซีพีแรม นะครับเราก็เป็นผู้ผลิตอาหาร ซึ่งเราก็ตระหนักดีว่าเรื่องอาหารเนี่ยเราทำมาด้วยเราต้องใช้ทั้งความรู้ความสามารถและความใส่ใจเพื่อให้คุณภาพอาหารเนี่ยดีที่สุด แล้วก็มาถึงผู้บริโภค แต่ระหว่างที่จะมาถึงผู้บริโภคนะครับก็จะมี บางส่วนที่ไม่ได้ถูกบริโภคด้วยเช่นกันนะครับก็เราเรียกว่าอาหารส่วนนั้นว่าเป็นการสูญเปล่าทางอาหารที่เรียกว่า food waste นะครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากแล้วเราก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะให้ทุกคนตระหนักนะครับและสามารถที่จะนำอาหารที่เราทำมาอย่างใส่ใจอย่างดีนั้นนะครับบริโภคให้หมดเพราะฉะนั้นก็เลยมีการทำเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมให้เกิดการรณรงค์นะครับการส่งเสริมของเราก็เราคิดถึงคนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นคนที่มี ความคิดสร้างสรรค์นะครับมีความหวังมีความ พลังมากที่จะ ทำสิ่งต่างๆนะครับก็มาช่วยกันรณรงค์แล้วก็ทำออกมาในลักษณะของเป็นคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเราทำเรื่องนี้มาปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะครับเราทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับทางสาขาวิชามีเดียอาร์ตนะครับเพราะทางสาขาวิชามีเดียอาร์ตก็จะเป็นคนที่จัดเรื่องของการประกวดนะครับเราเป็นผู้สนับสนุนการประกวดอันนั้นก็จะนำมาซึ่งคลิปดีๆนะครับที่จะสามารถทำให้คนตระหนักถึงเรื่อง Food Waste และในที่สุดเนี่ยเราก็จะทำให้ความเข้าใจเรื่องนี้ขยายตัวออกไปให้คนเราเนี่ยมาบริโภคอาหารอย่างรู้คุณค่าไม่ทิ้งขว้างนะครับซึ่งอันนี้เป็นความคาดหวังเราว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยครับมันจะทำให้คน ทั้งโลกเราเนี่ยนะครับลด food waste เราลงไปได้ ถ้าเรามีการสื่อสารที่ดีนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยทาง องค์การสหประชาชาติได้มีตัวเลขที่ทำการสำรวจมาแล้วเนี่ยเรามี food waste ในโลกเนี่ยถึง 1 ใน 3 เลยนะครับของอาหารที่ผลิตขึ้นมานะครับ ประเทศไทยเราก็เป็นประเทศหนึ่งเหมือนกันที่เรามี food waste เยอะพอสมควรนะครับ เรามาร่วมกันรณรงค์นะครับ อันนี้ก็ ซีพีแรม ในฐานะที่เราผลิตอาหาร เราเข้าใจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเราจึงเห็นคุณค่าอันนี้อยากจะร่วมรณรงค์โดยเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ขอให้ผู้บริโภคทั้งหลายตระหนักถึงเรื่อง Food Waste แล้วก็มาช่วยกันลดให้มากที่สุด จนกระทั่งถึงที่จุดที่เราเรียกว่า Light Food Waste เลยนะครับ
ก็ในฐานะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับโดยสาขาวิชามีเดียอาร์ตนะฮะก็เป็นหน่วยงานที่ จัดการในการประกวดในครั้งนี้นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุน กับทางบริษัท ซีพีแรม นะครับ เรามีหน้าที่ในการคัดกรองนะครับแล้วก็ตัดสินการประกวดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอต่างๆที่เรื่องของ Food Waste นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ เยาวชนนะครับหันมาตระหนักในเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นว่าการนำมีเดียหรือนำสื่อนะครับเข้ามาใช้ในการรณรงค์เรื่องของอาหารเนี่ยมันจะช่วยกระจายความรู้ไปยังแหล่งต่างๆนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ในเบื้องต้นนะครับว่าโลกเราต้องการ เก็บรักษาอาหารนี้เพื่อสำหรับคนทั้งคนทุกคนในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็การใช้สื่อนะครับเพื่อในการรณรงค์ก็เป็นหนทางหนึ่งนะครับก็ฝากให้ สื่อมวลชนช่วยนำเสนอข่าวสารนี้นะครับไปยังน้องๆเพื่อร่วมในการประกวดทั้งระดับมัธยมนะครับแล้วก็ระดับอุดมศึกษาด้วยนะครับก็เชิญชวนครับ